โศกนาฏกรรมเมื่อเดือนตุลาคม 2505 จากความรุนแรงของพายุแฮเรียตที่พัดผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทย สร้างความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง ทั้งชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ อันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์พร้อมทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลที่ทรงให้ความสำคัญด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ทรงตระหนักถึงปัญหาของเด็ก ซึ่งครอบครัวประสบวาตภัยกลายเป็นเด็กกำพร้า ต้องขาดการศึกษาและผู้อุปการะเลี้ยงดู ซึ่งการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนและกลับมาช่วยเหลือผู้อื่นได้ในอนาคต ดังพระราชดำรัสที่ว่าการศึกษาก็สำคัญเพราะว่าสามารถที่จะตั้งตัวได้ ถ้าสมมุติว่าได้ประสบภัยธรรมชาติแล้วก็มีคนช่วย แต่ก็ยังไม่มีคนช่วยในทางการศึกษา เวลาภัยธรรมชาติหยุดไปแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะตั้งตัว ผู้ที่ได้รับการศึกษาดีขณะนี้ก็สามารถที่จะตั้งตัวได้ สามารถที่จะช่วยคนอื่นต่อไปได้ ในคราวนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินส่วนหนึ่งให้กระทรวงศึกษาธิการสร้างโรงเรียนประชาบาลที่ถูกพายุพัดพังรวม 12 โรงเรียนใน 6 จังหวัดภาคใต้ ภายหลังจึงได้พระราชทานชื่อว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1-12 ตามลำดับต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในจังหวัดต่างๆเรื่อยมาเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมในลักษณะโรงเรียนประจำโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลาของการศึกษาเล่าเรียน
ราชประชานุเคราะห์หมายความว่าพระราชาและประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อพระทานเงินให้ตั้งมูลที่แล้วนั้นก็ได้พระทานเงินอีกส่วนหนึ่ง ให้กระทรวงศึกษาธิการ ไปจัด ซ่อมสร้างโรงเรียนที่ถูกพายุพัดพัง ในเมื่อปี 05 นั้นด้วย ก็ปรากฏว่ามีโรงเรียนที่ถูกพายุพัดพัง 6 จังหวัดด้วยกัน ก็พระราชทานเงินให้ไปสร้างเสร็จแล้วก็พระราชทานชื่อให้ใหม่ว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 12 แห่ง ในครั้งแรกนะครับ ต่อมาเมื่อมีเกิดภัยพิบัติต่างๆโรงเรียน ถูกพายุพัดพังบ้างน้ำท่วมบ้าง ก็พระราชทาน เงินจากมูลที่ราชประชาให้ไป สร้างโรงเรียนหลังใหม่ขึ้นแล้วก็พระราชทานชื่อให้ว่าราชประชานุเคราะห์ มีหมายเลข
จวบจนปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รวม 58 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระบรมราโชบายแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทุกแห่งให้ได้รับการอบรมบ่มนิสัย 12 ประการ ซึ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทุกแห่งได้น้อมนำมาเป็นหลักคิดและนำไปประยุกต์สู่การปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอนสอดแทรกการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการส่งเสริมการฝึกอาชีพที่สอดคล้องตามแต่ละท้องถิ่นเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญามีความรู้และทักษะต่างๆที่จำเป็นควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรมและมีความภูมิใจในตนเอง
จะเห็นว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีโครงการต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ทุกโรงเรียนของเรานะคะต้องน้อมนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ เพื่อให้เกิดกับเด็กเป็นชีวิตประจำวันจริงๆนะคะตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กเข้ามาอยู่กับเรานะคะเริ่มต้นตั้งแต่ป.1 ไปจนถึงม.6 เราได้มีการวางแผนชีวิต เด็กอยู่กับเราตั้งแต่เช้า นอนอยู่กับเรานะคะเพราะนั้นเราก็มีการฝึกทุกอย่างปลูกผัก แบ่งพื้นที่ให้เด็กทำเกษตร1ไร่ทำอะไรได้บ้างนะคะตรงนี้เป็นการเสริมทักษะ ให้เกิดกับเด็กอย่างแท้จริง
ทำให้เด็กกำพร้าที่ด้อยโอกาสได้รับโอกาสสามารถพึ่งตนเองได้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุขมีอาชีพการงานที่มั่นคงประสบความสำเร็จตลอดจนเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือครอบครัวพัฒนาสังคมและประเทศชาติได้อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถต่อไป